สวัสดีค่ะแม่ๆนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหานะคะอะอยากบำรุงสมองให้ลูกนะคะ ลูกมีพัฒนาพัฒนาการช้านะคะ เรียนช้ากว่าเพื่อนนะคะ หรือว่า เรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะวัยผู้ใหญ่นะคะวัยทำงานนะคะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เพราะว่าเดินเองนะคะ ทานเองแล้วก็เป็นอาหารเสริมนะคะที่ขายดีมากๆนะคะในเพจเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Fish Oil นะคะ หรือเรียกว่าน้ำมันปลานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ ดี เอช เอ นะคะ แล้วก็ อี พี เอ นะคะ ช่วยในเรื่องของบำรุงสมองนะคะ เพิ่มความจำนะคะ หรือว่าช่วยนะคะบำรุงข้อเข่านะคะ โรครูมาตอยด์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ เด็กโตนะคะ ทานง่ายนะคะ นี่เลย สำหรับเด็กที่กลืนแบบเม็ดได้นะคะ เม็ดไม่ใหญ่นะคะ ทานง่ายนะคะ ให้ทานนะคะเพื่อนะคะบำรุงสมองเพิ่มความจำนะคะ หรือว่าเป็นวัยทำงานนะคะ นี่เลยทานได้เลยนะคะ เดินก็จะทานนะคะ วันละสองเม็ดนะคะ เพราะว่า ช่วยนะคะบำรุงสมองด้วย แล้วก็เกี่ยวกับการเรานั่งทำงานนานๆนะคะ ตัวนี้ฝากไว้เลยนะคะสำหรับแม่ๆนะคะ ที่ต้องการบำรุงสมองให้ลูกนะคะ หรือว่าตัวแม่ๆเองนะคะ ต้องการทานเพื่อบำรุงสุขภาพนะคะ หรือว่าวัยผู้สูงอายุนะคะ ลดอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ ลดอาการปวดรูมาตอยด์นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ หนึ่งกระปุกนี้นะคะมี ห้าสิบ แคปซูลนะคะ ขนาดน้ำมันปลา ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ นี่เลยถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดินจะทานให้ดูนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับน้ำมันปลานะคะ หรือ Fish Oil นะคะของเรานั่นเองจ้า ขอบคุณค่ะ